ขึ้น bet ขึ้น bet คือไม่มาเลย มันใช่ไหมเนี่ย เออแล้วมันใช่ไหมเนี่ยแล้วคูณ10ด้วย โอ้โห เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมFortune Tiger นะครับผมวันนี้เรามาอยู่พยัคฆ์แห่งโชคลาภนะฮะเราจะมาดู ตารางการจ่ายกันนิดนึงนะผมว่าเป็นยังไงเอาชิบหายดูตารางการจ่ายไม่ได้ด้วย โอ้โห เราเริ่ม bet ที่ สัก50ก่อนไหมวันนี้เรามาทุนที่500นะผมมา bet ที่50ก่อนเลยนะฮะไม่ต้องรีบนะผมค่อยๆไปปั่นไปนะครับผมไม่ต้องรีบนะผม ค่อยๆรีบนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับผม แล้วเป็นไงแล้วเข้าส้มด้วยแล้วคูณ10ด้วยแล้ว150คูณ10ไปดิ บอกเลยครับผมไม่ต้องรีบนะผมชิวๆแบบนี้ไปก่อนไม่ต้องรีบนะฮะ <coughs> แล้วเราไปเต็มๆอยู่ที่1,500แล้วผม ค่อยๆไล่ bet ไปนะค่อยๆไล่ bet ไปนะทุกคนใจเย็นเราเล่นต้องใจเย็นเว้ยไปครับผม
Okay.
เดี๋ยวรอบหน้านี้ผมว่าจะมาจะแจกสูตรอยู่ว่าเดี๋ยวมาแจกสูตรละ เดี๋ยวแบบว่าสูตรแบบว่า bug อะ bug ในเกมอะเดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยวจัดให้เลย แล้วเข้าไปอีก ก็รับไปเต็มๆอยู่ที่1,600สิครับ มาผมจะไป bet 100ยังเลย แล้ววายเข้าแล้วเต็มกราฟไปดีแล้วคูณ10แล้ว2,700เฮดโด มาจัดว่ะ27,000ว่ะเฮ้ยฮัลโหล27,000ว่ะน้องเอาไงดีอะ ต่อดี ต่อดีครับ bet 300เลยเหรอเอา bet 300เลยปะล่ะ bet 300เลยปะล่ะ bet 300เลยปะล่ะแล้วเข้าเต็มกราฟอีกแล้วละ3,000แล้วคูณ10รู้เรื่องผมบอกเลยรู้เรื่องนะครับผมเต็มกราฟอย่างนี้รู้เรื่องแล้วผม แล้วบอกเลยว่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจัดแจกสูตรให้ครับผมเข้าล็อกยังไงเข้ายูทแบบว่าสมัครมาแล้วแม่งแบบแม่งล็อกยูทป่ะมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมสอนนะครับผมมาทำยังไงแล้วจับเต็มกราฟแล้ว5,000แล้วคูณ10เข้าไปอีก โอ้โห เอาไปเลย60,000อย่างเงี้ย หลายจัดว่ะ มาหลายจัด ไม่ทันอะไรก็แบบมา รัวๆเออ แล้วเราเล่น bet สูงไง แล้วผมใครที่ทุนน้อยก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผมไม่แนะนำให้เล่น bet สูงตามนะครับผม <coughs> มาครับผมไปกันต่อฮะขออีก10ทีไปเดี๋ยวขออีก10ทีไปแล้วเขา7,600แล้วคูณ10อีก งามๆเลยอย่างเงี้ยทางเงี้ยงามๆเลยครับผม โอ้โหเดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าน่าจะเล่นคลิปกระต่ายไปเกมFortune แล้วปิดไปอันนี้เรามา Fortune Tiger นะผมนะ เดี๋ยวเกมหน้าเลยผมว่าเล่น Fortune Rabbit ครับผม ดมยาดมแป๊บเลยอย่างเงี้ย เป้ง 76,000 76,000ว่ะ ไปดีครับขยับต่อดีฮะ ขยับต่อดีครับ เอาเฮ้ยขอขึ้น bet ขึ้น bet คือไม่มาเลย มันใช่ไหมเนี่ยเออแล้วมันใช่ไหมเนี่ยแล้วคูณ10ด้วย โอ้โห โอ้โหวิบวิบเลย ก็รับเป็นเต็มนะครับผมทั้งหมดอยู่ที่ ไปโอ้โห300,000จะเท่พอเลยครับผมเดี๋ยวมีพอแน่เดี๋ยวมีพอแน่ <coughs> ผมขออีก2 ทีพอเลย ดอกแรกเขาเบาแล้ววะไปครับดอกสุดท้าย โอเคเลิกนะครับผมเล่นเกมให้มีสตินะครับผม เลิกครับผมมีเลิกครับผม ก็รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ 55,000แล้วผมแล้วเอาไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันนะผมก็ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม